เรื่องหลักที่ทรงใช้ในการตรัสหกอย่าง ราชกุมาร หนึ่ง ตถาคตรู้ชัดซึ่งวาจาใด อันไม่จริงไม่แท้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ และไม่เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถาคตย่อมไม่กล่าววาจานั้น สอง ตถาคตรู้ชัดซึ่งวาจาใดอันจริงอันแท้ แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์และไม่เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถาคตย่อมไม่กล่าววาจานั้น สาม ตถาคตรู้ชัดซึ่งวาจาใดอันจริงอันแท้ อันประกอบด้วยประโยชน์ แต่ไม่เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถาคตย่อมเลือกให้เหมาะการเพื่อกล่าววาจานั้น สี่ ตถาคตรู้ชัดซึ่งวาจาใดอันไม่จริงไม่แท้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ แต่เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถาคตย่อมไม่กล่าววาจานั้น ห้า ตถาคตรู้ชัดซึ่งวาจาใดอันจริงอันแท้ แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ แม้เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถาคตย่อมไม่กล่าววาจานั้น หก ตถาคตรู้ชัดซึ่งวาจาใดอันจริงอันแท้ อันประกอบด้วยประโยชน์ และเป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถาคตย่อมเป็นผู้รู้จักกาละที่เหมาะสมเพื่อกล่าววาจานั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าราชกุมาร เพราะตถาคต มีความเอ็นดูในสัตว์ทั้งหลาย